พามาไหว้พระธาตุวัดพระมหาธาตุจังหวัดนครศรีธรรมราช ถ้าอยากดูย้อนหลังไปดูใน YouTube นะครับ อันนี้อยู่ที่วัดนะ ตอนนี้วัด พระมหาธาตุมีงานครับ ก็คุณก็สามารถมาได้จนถึงวันที่สี่นะ แล้วก็มันจะเป็นอย่างนี้ ในวัดก็จะมีผ้า ผ้าให้ห่มพระธาตุนะครับ แล้วก็มีงานจนถึงวันที่สี่วันพระใหญ่ใช่ไหม ใช่ป่ะ แล้วเดี๋ยวจะพาไหว้ วันนี้ผมว่าไหว้ไปแล้ว โอเคนะ ไหว้ไปแล้วข้างหน้าข้างใน ถ้าจอดรถจอดข้างนอก ข้างในก็จะมีธูปเทียนอยู่ตรงนี้เป็นของวัดนะครับ อันนี้บังเอิญว่ามีลูกค้าอยู่นี่อยู่แล้ว ผมก็เลยแบบว่าใครเข้ามาฝากขอจอขอใช้ฝากแชร์ด้วย เข้ามาปุ๊บ ก็ไหว้พระธาตุใช่ไหม การที่คุณจะไหว้พระธาตุคุณก็เอาดอกไม้ธูปเทียนมาเดินเข้ามาข้างในครับ เสร็จแล้วครับ ที่นี่ เดี๋ยวผมพาไปไหว้เสร็จ ว่าจะทำยังไงอะไรมั่งแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์ลูกค้า ว่าใช้ศาสตร์ผมว่าเป็นไงนะ อ่ะ พอเข้ามาถึงปุ๊บตรงนี้คุณเอาดอกไม้ธูปเทียนข้างหน้ามาเสร็จ คุณก็มาไหว้ตรงนี้ แล้วก็จุดธูปจุดเทียนมีบทสวดอยู่ข้างหน้า ไหว้พระธาตุนะครับ พอไหว้พระธาตุเสร็จปุ๊บ พอไหว้พระธาตุเสร็จปุ๊บอ่ะวางดอกไม้ธูปเทียนอะไรก็แล้วแต่ ไหว้เสร็จเดินเข้าไปข้างใน ข้างในเนี้ยเขาบอกว่าอยู่มา หลายร้อยปีละ พระข้างในนะเป็นจตุคาม ถ้าเรื่องจตุคามก็ออกจากวัดเขาเรียกว่านะมาเริ่มต้นจากวันนี้เป็นวันแรกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดู มาถึงปุ๊บไหว้ พระธาตุเสร็จจุดธูปไหว้พระธาตุ ตรงนี้แต่ก่อนเขาไม่ให้ขึ้น ได้แต่ก่อนเขาให้ขึ้นพระธาตุแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ขึ้นแล้ว ข้างในนี้มีครบทุกเทพ อันนี้คือทางขึ้นข้างใน ทางประตูข้างบนตอนแรกผมสงสัยว่าประตูข้างบน ประตูข้างบนตรงนี้ ประตูข้างบนตรงนั้นคืออะไรประตูข้างบนตรงนั้นคือทางขึ้นไปพระธาตุใหญ่ ใช่ไหม ส่วนองค์นี้ องค์นี้คือท้าวเวสสุวรรณครับสีแดง องค์นี้คือท้าวเวสสุวรรณน่าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณสีเขียว ข้างบนเป็น พญาครุฑครับผมออก องค์ทางซ้ายนั่นเป็น ท้าวจตุคามครับ องค์ทางขวาเมื่อกี้จำไม่ได้ว่าชื่ออะไร ใครมา ได้ยินชัดปะเนี่ยถ้าได้ยินบอกด้วย ใครมาแล้ว ใครมาแล้วอ๋อนี่สำหรับสายพญานาคครับ มีซ้ายและขวา อันนี้เป็นพญานาคนะ แล้วก็นั้นก็เป็นพญานาคนะ เสร็จปุ๊บ มีอะไร คุณสามารถทอดผ้าป่าในที่ได้ ถ้าคุณไม่มีบายศรี คุณไปที่ศาลหลักเมืองของนครศรีธรรมราช ตรงนั้นจะมีบายศรีให้ซื้อมามาบูชาตรงนี้ได้ ผมพาไปดูข้างหลังครับ มีของที่ เมื่อกี้เจ้าถิ่นเขาพาไป เจ้าถิ่นอยู่มาตั้งแต่เจ็ดขวบเกิด ตอนนี้สี่สิบกว่า ไปดูนะ วัดจะปิดประมาณสี่โมงครึ่งมั้ง ใครได้ยินพิมพ์ได้ยินนะ ปกติแล้ว ถ้าเป็นประตูเมื่อกี้ <coughs> มีบันไดใช่ไหม ก็จะเป็นทางขึ้นไปให้เดินรอบพระธาตุข้างบน นั่นแหละ แต่ว่าพระธาตุอ่ะ เขาไม่ให้ขึ้นแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นคุณก็ ต้องทำใจนิดนึง เสร็จปุ๊บ พอคุณไหว้พระธาตุเสร็จ ไหว้พระธาตุเสร็จออกมาจากประตูตรงนั้น คุณเดินเข้ามาอย่างนี้ มันจะเขียนว่า ห่มผ้าเข้าไปด้านในรอบฐานเจดีย์องค์ใหญ่ ก็คือห่ม ห่มผ้าพระประธานเออทำไมนะ พระปฐมเจดีย์ พระมหาธาตุนี่แหละ มาถึงปุ๊บ คุณก็ไปเอาผ้ามาข้างหน้าก็ได้ หรือข้างในก็จะมีผ้าอยู่ตรงนี้ พอได้ผ้าเสร็จปุ๊บ คุณก็มาไหว้ เริ่มไหว้ตรงนี้ครับ ไหว้ตรงนี้ก็จะมีบทสวดที่ไหว้พระธาตุนะ เหมือนกัน โอเคไหม พอไหว้เสร็จ บางทีถ้าผืนใหญ่มากก็จะมีคนแนะนำ ถ้าคุณไม่มีผ้า ถ้าคุณไม่มีผ้าเนี่ย ถ้าคุณจะปูผ้าก็ ปูมาอย่างนี้เลย ปูยาวๆ ปูผ้าแบบที่คนนี้เขาปู ปูเสร็จแล้วก็เดินยาวเลยครับ ผืนใหญ่มาก ถึงจะ ถึงจะปูได้หมดนะ เนี่ยนะครับ พอปูไปเสร็จปุ๊บ เมื่อกี้ผมปูมาแล้ว <coughs> ผมถึงมาอธิบายได้ว่า เฮ้ย ต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ พอปูมาเสร็จใช่ไหม คุณก็เดินวนไปจนรอบเลยนะ เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บ อ๋อ ถ้าเป็นแต่ก่อนเขาจะบอกว่าตรงนี้มีช้าง บางคนเขาก็จะจับ เจ้าถิ่นเขาก็จะลูบหัวช้างหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ช่วยกันปูผ้ารอบ รอบฐาน พระมหาธาตุนี้เลย ใช่ไหม เสร็จ ใครอยากดูย้อนหลังไปดูในแอปแดงนะครับ ลิงก์อยู่ข้างบน ผมทิ้งไลฟ์สดไว้ในนั้น คุณดูย้อนหลังได้ ถามว่าทำอะไรได้มั่ง เดี๋ยวไปถามเขาดู เออ แล้วเขาลองแล้วเกิดอะไรขึ้นมั่ง ลูกค้าเยอะขึ้นไหม หรืออะไรก็ว่าไปครับ อ่า พอไหว้ พอปูผ้ามาจนเสร็จถึงตรงนี้ปุ๊บ ก็ไหว้พระศรีอริยเมตไตรใช่ไหม เสร็จปุ๊บ คุณก็ลงมาข้างล่าง <coughs> ตรงนี้ก็ได้ พระสติปัญญา เออ ของที่นี่ มีอยู่ อยากรู้เดี๋ยวลองดู เป็นอะไรที่ คนถ้าไม่ใช่คนท้องถิ่นเขาจะไม่รู้ แต่อันนี้เขาบอกผมมา พอเขาบอกผมมาเราก็ เอามาบอกต่อ ประมาณนั้นนะ ใครอยากรู้ก็รอดูครับ มู มาถึงพระธาตุแล้วมีคนเจ้าถิ่นเขาแนะนำว่าต้องทำอะไรบ้าง ก็ประมาณนั้น โอเคไหม คุณออกมาเสร็จข้างนอกใช่ป่ะ พอคุณออกมาข้างนอกนะ ตอนนี้ คือเดี๋ยวรอฐานอยู่แป๊บนึง เจ้าถิ่นน่ะ เกิดที่นี่ อยู่มาตั้งแต่เจ็ดขวบ อยู่ในวัดเนี่ย แล้วก็ไปทำธุรกิจที่นู่นนั่นนี่ก็ไม่ ยังไม่ ยังไม่เกิดอ่ะ สุดท้ายก็ต้องกลับมาอยู่ที่ วัดนี่แหละ แล้วก็ถามว่าอยู่มาจนถึงเท่าไหร่ ตอนนี้เขาสี่สิบกว่า เขาอยู่มาตั้งแต่เจ็ดขวบ คุณคิดว่าเขาเป็นเจ้าถิ่นของวัดไหม มีร้านอาหาร ก็รสชาติดีนะ ไม่ใส่ผงชูรสด้วย แล้วก็ มีร้านของเครื่องราง อืม ประมาณนั้น สนใจก็ถามเขาเอา อ่ะ เราออกมาวนออกมากลับออกมาข้างนอกปุ๊บ ทีนี้ทางเดินที่จะไปต่อครับ พอคุณวนกลับออกมาใช่ป่ะ เริ่มต้นจากจุดนี้ จุดนี้ก็คือที่ไหว้ สิ่งที่เราต้องไปคือเดินอ้อมตึก เดี๋ยวก่อน ขอดูทางนี้ก่อนนะ
เพราะแม่ตาแม่มือสั่นแล้วก็ตามองไม่ชัด
ขอดูทางนี้ก่อนนะว่าไปได้หรือเปล่า เพราะเมื่อกี้ผมเดินอ้อมไป อ้อมโลกเลย ไกลมาก อ๋อ ได้เหมือนกันนี่ว่า โอเค อ่ะ งั้นเดินทางนี้ครับ เดินอ้อมรอบ รอบ รอบนี้เลยนะ รอบ รอบนี้เลี้ยวซ้าย ทางนี้เลี้ยวซ้ายมา เสร็จปุ๊บ นี่ นี่ เดี๋ยวก่อนนะ เจดีย์ไหนวะ ไหนอ่ะ ไหนอ่ะไหนอ่ะ เลี้ยวซ้ายไป เจอไหมนี่ไง ไหมนี่ไง อ่ะ อันนี้ครับอ่ะดู อันนี้นะปกติเจดีย์จะไม่มีทางเข้า แต่อันเนี้ยจะเป็นเจดีย์อันเดียวที่มีทางเข้า เห็นไหม เห็นไหม ใครอยากมูให้สุดก็สุดครับ โหเนี่ยเห็นไหม เจ้าถิ่นเขามาไหว้เมื่อกี้ผมมาไม่มีคนเลยครับ
เดินทางเข้าตามที่เขาบอก ที่เราคนกันนะคนเดียว
โอ้อันนี้น้องอยู่ที่นี่กันเหรอ มีคนบอกผมมาเมื่อกี้ผมมาไหว้ไม่มีคนเลย
อ๋อ
อ่า อ่าอันนี้เรียกว่าพระเจดีย์พระปัญญาเขาทำอะไรกันอ่ะที่นี่ ไหว้เพื่อขออะไร
เหมือนพระปัญญาเกี่ยวกับความรู้อะค่ะแบบเหมือนจะอยากสอบอะไรอย่างเงี้ยอยากขอสอบ
อยากเลยนะ
สอบสอบให้ผ่าน
อยากสอบให้ผ่านอ๋อ
การเรียน
การเรียนโอเค มาเต็มแผง เมื่อกี้ไม่อยู่คนเดียว เมื่อกี้เดินมาไม่มีใครเลย
ปัญญาปัญญา เป็นเวลาที่
อ่ะก็อารมณ์ประมาณนี้ แต่ว่าของถึงถึงที่จริงๆนะคนเต็มครับ แต่เมื่อกี้ผมมาไหว้คนเดียวเลย วี ไอ พี มากๆ เขาให้หันหลังเข้าไหม แต่เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้หันหลังเข้านะผมก็หันหน้าเข้า
เดินหันหน้าเข้าไปแล้วถอยหลัง หันหน้าออกมา
หันหน้าออกมาถอยหลังเข้าไป
นั่นน่ะก็บอกถอยหลังเข้าไปหันหน้า
อืม
ไหนเราเดินหน้าเข้าไป ถอยหลังถอยหลังเข้า
รู้นะ
<laughs>
ไปเด็ก
จบกัน
ถอยหลังเข้าไป
อ่ะตามนั้นครับ โอเคไปสัมภาษณ์ลูกค้าผมดีกว่า โอเคไหม เขายังไม่ได้แก้เลขเขายังจ่ายไม่ครบ เพราะฉะนั้นเขาได้แค่ สีไปใช้ครับสีไปใช้ทำอะไรได้ ใช้กับ อ่าเขาทำร้านอาหาร ผมก็เลยบอกว่า ก็ใช้ทำป้ายทำโลโก้ร้านทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีการเล่นของใส่จากร้านฝั่งตรงข้ามด้วยเว้ยอันนี้น่ากลัวมาก ผมก็เลยให้บทสวดไปก็เดี๋ยวลองถามเขาดูว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวให้เขาเล่าให้ฟัง นะ ใครอยากรู้อยากเมาอยากฟังอยากถาม ถามมา ใครอยากดูย้อนหลังไปดูแอปแดงมีลิงก์ให้อยู่แล้วแต่ยังไม่ได้ลงวันสองวันนี้หรอกเดี๋ยวผมก๊อปปี้มาแล้วก็เอาไปแปะไว้ในแอปแดงให้ คุณก็จะดูย้อนหลังกันได้นะ ก็มาไหว้วัดพระธาตุมี ที่ผมบอกมี หอ อะไรนะหอผ้าพระเจดีย์ใช่ไหม ผมผมฐานพระเจดีย์อะไรอย่างเงี้ย อันนั้นก็ทุกคนทำครับ แล้วก็ไหว้หลวงพ่อจตุคามครับ ก็อยู่ข้างบน มีทั้งครุฑพญานาคอะไรครบเลย เจ้าถิ่นเขาบอกว่าอยู่มาตั้งอยู่มาเป็นพันปีแล้ว ผมก็เอาแค่หลักร้อยแล้วกันนะ ไม่อยากพูดด้วยวัง ใช่ไหม แล้วก็ที่ผมจะบอกคืออ่ะเดี๋ยวผมเล่าก่อนที่ผมจะเดินไปเมื่อกี้ ลูกศิษย์ผมคนหนึ่ง ลูกศิษย์ผมคนหนึ่งสามารถฝันฝันได้ มีเซนส์แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเข้าในฝัน เมื่อคืนเขาฝันว่า เมื่อคืนเขาฝันว่า เอ่อ ผมอะไปเจอพิธีบวงสรวงเอ้ยไม่ใช่เขาฝันถึงพิธีบวงสรวง มีผลไม้ มีอะไรเต็มไปหมดเลย มีผลไม้ มีเครื่องบูชาบวงสรวงเต็มไปหมดเลย เสร็จแล้วอ่ะคุณจำเรื่องนี้ไว้นะ เสร็จแล้ววันก่อนครับ วันก่อนพี่คนหนึ่งบอกผมว่าเนี่ย ถ้าผมจะมาทางใต้อ่ะ มีพระหลวงพ่ออีกองค์หนึ่ง ที่ ที่ชื่อหลวงพ่อประสูติเอออยู่จังหวัดตรัง ก็คือขลังมากปลุกของ ปลุกเสกของขลังอะไรประมาณนี้แหละเป็นสายปลุกเสกของขลัง ใช่ไหมปรากฏว่า พอ ก็ไม่ได้ว่าอะไรผมก็คิดว่าเออตรังก็ไกลอะไปไม่ยังไม่น่าจะไปไม่ทันเพราะว่ามาวันเดียวใช่ไหม เสร็จปุ๊บ ผมมาที่นี่ผมจะมาหาลูกค้าแล้วก็มาไหว้มามูแล้วก็ ถามว่าเขาทำอะไรมั่งเป็นยังไงมั่งก็สัมภาษณ์ให้ดูนั่นแหละ ทีนี้พอมาถึงวัด มาถึงวัดเขาก็พาไหว้โน่นนั่นนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ มีบายศรีซึ่งที่นี่ไม่มีบายศรีเขาก็เลยบอกว่าไปไหว้ศาลหลักเมืองที่นครศรี แรงเหมือนกันคือขลังอ่ะ แล้วสรุปก็คือ พอไปไหว้ครับเพื่อที่จะไหว้ศาลหลักเมืองก่อน อ่ะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองใช่ไหมแล้วก็ไปซื้อบายศรีมาด้วย สรุปไปถึงปุ๊บซื้อบายศรีไหว้ศาลหลักเมือง ซื้อบายศรีไหว้ศาลหลักเมืองเสร็จ ปรากฏว่า เขาทำพิธีบวงสรวงก็คือเหมือนกับที่น้องคนลูกค้าผมอีกคนหนึ่งฝันเห็นพอดีเมื่อคืน เออประมาณนั้น ก็เลยแบบโบ๊ะบ๊ะมากว่าแล้วยังไงต่อรู้ไหม ปรากฏว่าไอ้ที่เขาทำพิธีบวงสรวงคือเขากำลังปลุกเสกพระ จตุคามหลวงพ่อเอ่อองค์จตุคามนี่แหละ ของหลวงพ่อองค์หนึ่งทางกาฬสินธุ์ใช่ไหม เสร็จปุ๊บพระที่ปลุกเสกน่ะ คือองค์ที่ลูกค้าผมอีกคนเพิ่งบอกเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานี่เอง ก็คือหลวงพ่อประสูตินี่แหละเป็นประธานปลุกเสกพอดีผมก็เลยแบบโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ เรียกของเรียกแขกกันขนาดนั้นเลยเหรอก็คือมาถึงปุ๊บมีคนส่งไปให้แล้วจังหวะที่ผมนั่ง นั่งถวายบายศรีน่ะคือเขากำลังจะเริ่มพิธีปลุกเสกพอดี คุณนึกออกป่ะ คือสุดๆแล้ว พอลงไปนั่งอ่ะก็นั่งพิธีปลุกเสกทำอะไรนู่นนั่นนี่อ่ะดูละ ยังเช่าพระไม่ได้เอาไว้ก่อนแล้วกัน เพราะเหมือนกับเขาคงมีวงในกันผมก็เลยแบบไม่นั่งแล้วก็เลยกลับมาวัดนี่แหละมาไหว้ต่อเอาบายศรีจากจากที่ซื้อต่างหากเพื่อมาไหว้พระธาตุที่นี่ พอมาไหว้พระธาตุที่นี่แล้วร้านลูกค้ากูอยู่ไหนวะเนี่ยร้านลูกค้ากูอยู่ไหนวะเฮียหลงเออนั่นแหละของเต็มเลยเสร็จปุ๊บใช่ไหมพอไหว้พระธาตุพอซื้อบายศรีกลับมาไหว้พระธาตุก็ไหว้ไหว้ผลไม้ด้วยก็ได้นะเดี๋ยวผมส่งรูปให้ดูใครอยากดูบ้างใครอยากดูรูปพระธาตุมั่งเฮ้ยรูปที่ไหว้มั่งดูป่ะใครอยากดูพิมพ์อยากดูเร็วใครอยากดูพิมพ์อยากดูโอเคถึงแนว
ไม่ได้ไม่ได้ไปที่อื่นไปไป
อยากดู
กินมากไป
อ่ะดู
กินมากในวัดไป
ดูนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้อันนี้ลูกค้าเขาเป็นร้านอาหารอยู่นี่ร้านอยู่ข้างบนนี้ร้านชื่ออาหารตามสั่งเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึงเดี๋ยวเอารูปเมื่อกี้ให้ดูก่อนเมื่อกี้ที่ไปไหว้มานะครับเมื่อกี้ที่ไปไหว้มาข้างบนในพระประธานก็จะเป็นอย่างนี้นี่เอ้ยไม่ใช่ในพระธาตุข้างใต้เนี่ยเขาจะมีเนี่ยพี่ดูดิมันขึ้นแบบนี้ได้ป่ะ
อืม
เออมันขึ้นให้เห็นได้เลยว่าโอ้แต่มันสั่นทำไมมันไม่ยอมหยุดนิ่งวะมันมีอะไรสั่น
พลังงานเนาะพลังงานนี้
พลังงานใครแรง
งานใครอ่ะ
ร้านพี่เนี่ยพอหันเข้าร้านพี่มันสั่นดิ
ไอ้ไข่เนี่ย
ไม่ใช่พี่ดูดิ
ก็นั่นแหละไอ้ไข่อยู่ไหม
แต่พอเอาออกจากร้านอ่ะ
นิ่ง
เออนี่เนี่ยดูดิเนี่ยดูดิเห็นว่าไม่อยู่ร้านเนี่ย
เออใช่ใช่
งงว่ะอ่าเสร็จปุ๊บใครใครมาถึงก็ก็ไปไหว้ได้เอาบายศรีวางไว้ข้างบนแล้วก็ซ้ายขวามีขันโตกเห็นไหมซ้ายขวามีขันโตกเพื่อวางผลไม้ก็นี่แหละพี่คนนี้แหละที่เขาแนะนำผมมาเออให้ไปไหว้ที่ศาลหลักเมืองโอ้แต่ไปไหว้อะจังหวะเป๊ะมากเลยนะผมไม่มีประเด็นแล้ว
หาหายากนะมาจากกรุงเทพนะ
เออมาจากกรุงเทพแล้วแล้วหลวงพ่อที่เป็นประธานมาจากตรังมาเจอด้วยนะ
เออใช่ มันไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวให้ดูหลวงพ่อที่มาจากตรัง
ตรงเลยนะ
อ่ะอันนี้อันนี้หลวงพ่อที่มาจากตรังทำพิธีอยู่เห็นปะ
อื
เออท่านนั่งทำพิธีอยู่เป็นประธานอยู่ในอยู่ในศาลหลักเมืองเลย
ม พอหันพอหันมาทางเนี้ย มันมันสั่นมันหลอกเลยอะพลังงานก็เยอะ
นักกระตุกตลอด เออ
มันจะสู้
นั่นเลยแล้วก็อาที่พิธีบวงสรวงที่ผมบอก พิธีบวงสรวงนี่อย่างนี้เลย
อืมอืมใช่
เออ
สองสามวันนะมันสวนกันนะ
นั่นแหละ เสร็จปุ๊บ พอมาไหว้ที่วัดก็จะประมาณนั้นนะครับ ส่วนอันนี้ด้านข้างหลังเจดีย์ที่วัดมหาธาตุ
เอ้ยพระปัญญาวะ
เจอไปไหว้คนเดียว
ไม่มีใครรู้จัก
ไม่มีใครรู้จักเสร็จปุ๊บ
ใช่ค่ะ
ผมไลฟ์ ผมไลฟ์เมื่อกี้แล้วผมเดินไปข้างหลังใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นไหม
อือหือ
เจ้าถิ่นเด็กๆเดินมา
เต็มเลยเหรอ
เต็มเลย ก็เท่าไหร่หกเจ็ดคนน่ะ
เออ
ผมก็ถามว่ามาไหว้ทำไมอะไรอย่างนี้บอกมาไหว้เรื่องขอให้สอบได้สอบเรียนอะไรอย่างเงี้ยมั้งเออ
ถูกต้องก็เออเกี่ยวกับปัญญาเอาอะไรไหมคะ
พระสติปัญญาเขาเรียกพระสติปัญญา
ข้าวแกงข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบอาหารตามสั่งเลยมี
ส่วนอันนี้ก็ รูปผม
ก็มีนะ
<laughs> ไม่มีอะไร
เอาหนังก็ได้เลยค่ะทีเลย
ขำๆ อ่ะ อยากรู้ดูอะไร ก็จังหวะก็โบบาปานนี้อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมคุยกับเขาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะไปวัดไอ้ไข่นะครับถ้าไปทางลูกค้าคนอยู่โน่น อ่ะ ใครทำจอนี่เป็นวะ จอให้มันเป็นหน้าหลังทำไมวะ อ๋ออยู่นี่
เดี๋ยว
โอเค อ่ะ มาสัมภาษณ์พี่ดีกว่า อันนี้หน้าพี่อยู่แต่หน้าผมอยู่ในจอนะ เอาจริง มันก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อโอเค
โอเคป่ะ อ่ะไหนว่ามา ตอนแรกเจอผมเจอไงนะ
เจอยังไงก็ในเฟซนั่นแหละ
เจอในเฟซอ๋อ เสร็จปุ๊บ แล้วไงคุณเห็นผมแล้ว น่าเชื่อถือหรือไม่น่าเชื่อถือ
ก็ อืมไม่ไม่ไม่ แบบ นี้
อ๋อ
ชอบ
ดูโงเ่เฮงเลย
ชอบอืมดูไม่ต้อง
มาขนาดเลยล่ะ อ่า
ในวัดพระธาตุเราศึกษาบ้างนี่
อ๋อโอเค
ใช่ไหมแล้วก็ดูเราศึกษาดูแล้วอ่านใน อ่านใน
อ่านในรีวิว
เออใช่
อืม
พออ่านในรีวิวเราก็ลองเออลองลองลองทำ
แล้วพอพอเออผมก็อยากรู้ว่าผมทำรีวิวในนั้นแล้วเป็นไงบ้าง
ทำรีวิวเหรอก็โอเคนะ
เพราะมันก็ก็มันมันไม่ใช่อะไรมัน
มันเรื่องจริงอ่ะ
ก็มันรีวิวลูกค้าทั้งหมดไง
เออใช่ใช่มัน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 คือเรื่องจริงของลูกค้าที่ลูกค้า
เออ
ได้รับผลอ่าใช่นั่นคือนี่คือของจริงมันไม่ได้แต่งเติมขึ้นมา
มาบอกเองอืม อืม อ่าถูก
บางคนเขาแต่งเติมขึ้นมาอย่างนั้นอย่างนี้เลขอย่างนั้นอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเหมือนพี่ที่ซื้อเลขมาก็โอเคนะ
อืม อืม
แต่ว่าพอมาเจออาจารย์อาจารย์บอกอีกอย่างหนึ่ง
อืม
จริงไหมจริง
อืมผมบอกอ่ะคือ ของผมอ่ะจะเป็นแบบลูปชีวิตก็คือคุณใช้เบอร์มือถือนี้มันก็จะเป็นเบอร์แบบนี้
อืม อืม อืม
คุณจะเจอเห็นแบบนี้ผมก็อ่านได้แบบนี้เลยอะไรเงี้ยซึ่ง
อืมใช่ใช่
ปกติเขาจะไม่เห็นหรอก
อืม
อืมมันคือลูปชีวิตที่ต้องเจอสมมุติใช้ชื่อนี้ชื่อเล่นแบบนี้ ชื่อร้านแบบนี้จะเห็นหมดเลยโดนโดนอะไรบ้าง
อืม ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น ถ้าอย่างของคุณผมทักว่ามีศัตรูใช่ป่ะ
อืม
เออมันก็เห็นอยู่แล้ว
เห็นอยู่ยิ่ง
โดยที่คนอื่นไม่มีทางเห็นหรอกว่าเฮ้ยมันมีคนคอยเล่นงานอยู่ตลอด
เอ่ อใช่ใช่แต่ ยิ่งเราใส่สีที่อาจารย์บอกไป
อืม
เห็นเร็วขึ้นเลย
เห็นเร็วขึ้น
เออเราจะรู้ว่า
อืมปุ๊บปั๊บเลย
เราจะรู้ว่าใครเป็นมิตร
อืม
ใครเป็นศัตรู
นี่แค่ลองแค่สีเพราะคุณยังไม่ได้จ่ายค่าตัวเลขด้วยเออ
ไม่ยัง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 เดี๋ยวก่อน
แต่มันออกเห็นตั้งแต่ต้นแล้ว
ลงทุนลงทุนขายข้าวก่อน ลงทุนขายข้าวก่อน
อืม นั่นแหละ แปลว่าสีก็ทำให้เห็นศัตรูมิตรศัตรูแล้ว
ใช่ใช่
อืม
สิ่งทำให้เรารู้ว่าใครคือมิตร
อืม
แล้วมาบวกกับเบอร์โทรของเราด้วยไง
อืม
เบอร์โทรของเรามันไปตรงนั้น
มันก็ยิ่งเร่งปฏิกิริยาขึ้นมาอีก
อืมใช่
อืม
ก็โอเคไม่รู้
อืม
แต่เราก็นิ่งๆไว้ เฉย
แล้ววันก่อนเจอบทสวดเข้าไปบทสวดสรุปเป็นไง
ๆก็โอเคนะ สวดทุกวันทุกวันทุกวันเช้ามาสวดเลย
ใช้ได้เลย
ไม่ใช่สวดเลยเปิดกว่าจะหาใน YouTube อะหายากมาก
อืม
ถ้าเขียนเฉพาะคาถาจะไม่มี
เออผมก็ไม่เข้าใจว่าบทนั้นผมได้มาได้ไง เพราะปกติเขาจะใช้บทสั้นบทย่อกัน
เอ่อ เขาจะใช้ประตูเมตัง
เออใช่
แต่อันเนี้ยลองไปหาหาไม่มี
อืม
ให้ search ไปในในใน YouTube เขียนเลยนะคาถาพญายม
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
เออ ผมผมก็ไม่เข้าใจว่าวันนั้นเอ้ยแต่ผมไม่เคย
เคย search หากูต้องหาให้ได้
ผมไม่เคย search
กูต้องหาให้ได้กูต้องหาให้ได้ พิมพ์เลย
ไม่ วันนั้นผม search ผมจะให้ลูกค้าผมบอกว่ามีคนบอกว่าให้หาถาพญายมผมว่าอ่ะผมว่า search พญายมผมขึ้นเลยปุ๊บผมแคปหน้าจอให้ลูกค้านั่นคืออันนั้นเลยนะ
แปลกนะ
ผมมาได้ขนาดนั้นเลยนะ
เพราะว่าจริงๆอ่ะ search หาเองนะจะไป
มันเป็นประตูในตังหมด
ประตูเมตังหมดของ
เออซึ่งมันทำอะไรไม่ได้
มันไม่ทำอะไรไม่ได้ จริง
เออ
จริงๆอันเนี้ยเราเราสวดอยู่ประจำ
แล้วแล้วแล้วที่ที่ลองคือพอผ่าพอผม